สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ part 2นะคะ ตอนที่2นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มารอสายการบินอิมิเรตนะคะ สายการบินที่มี2ชั้นทุกคน เครื่องบินลำใหญ่ที่สุดในโลกนะคะกำลังจะออกค่ะ ตอนนี้เราก็รออยู่นะคะ จากจุดที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ กว่าที่เขาจะบินขึ้นนะคะ เพราะว่าเครื่องบินก็ลำใหญ่มากเลยนะ ส่วนเครื่องบินสายการบินอื่นก็กำลังจะลงค่ะ ดูเครื่องบิน land ลงแล้วลงแล้ว โอ้ป่าบัง เห็นแต่เครื่องบินยักษ์ที่อยู่ตรงหน้านั่นน่ะ ระหว่างที่รอนะคะ สายการบินอิมิเรตนะคะ เครื่องบินจะออกทุกคน อากาศข้างนอกนะคะ 6 องศา หนาวมากเลย บนภูเขาไกลๆนู้นนะคะ หิมะเต็มแล้ว หนาวมากแล้ว ข้างบนเขานะเขาก็เล่นสกีได้แล้ว นู่นนะคะ บนภูเขาหิมะเต็มแล้วทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
Er kommt, Mike.
Jetzt schaust du gescheiter. Interessant zu wissen, wie schwer das da ist.
ไปแล้ว